บรรดาท่านพระวิสุทธวันเลนและญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายการเวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานก็คงจะเหลืออีกประมาณสามสิบนาทีแต่ถ้าว่าก่อนหน้าที่จะเจริญพระกรรมฐานก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัท เวลาบรรดาพิสุทธิ์สมณีทั้งหลายเพื่อจะได้ทราบถึงจริยาวัดที่เราจะต้องพึงประพฤติปฏิบัติกันเป็นประจำที่จะกล่าวต่อไปนี้เรียกว่าความประพฤติหรือว่าตามพระบาลีท่านเรียกว่าจรณนะ คำว่าจรณะแปลว่าความประพฤติมีสิบห้าอย่างด้วยกันสำหรับจรณะนี้สำหรับท่านที่ปฏิบัติเพื่อความดีหรือว่าพิสุสมมเณรที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาตลอดจน,ท,นดทั้งบรรดาอบาสกุบาศิกาทั้งหลาย ที่ประกาศตนว่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและหวังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนทุกท่านมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทรงจรณะสิบห้าไว้เป็นเบื้องต้น คำว่าจรณะแปลว่าความประพฤติความประพฤติสิบห้าอย่างนี้ถือว่าเป็นเบื้องต้นเท่านั้นยังไม่ใช่การปฏิบัติเพื่อเข้าถึงมรรคถึงผลเป็นแต่เพียงว่าถ้าหากว่าท่านหลายปฏิบัติได้ท่านก็เรียกกันว่ากัญยาณชน คือเป็นคนดีตามคติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนยังไม่เรียกว่าอาริยชนทั้งนี้ก็เพราะว่าถือว่าเป็นภาคพ,พื้นเบื้องตนเช่นนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็ดีบรรดาบิสุุสมณนนีทั้งหลายก็ดีมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องจำไว้เอาเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติถ้าหากว่าท่านผูดด้ใดบกกร่องในจริยะในจรณะคือความประพฤติสิบห้าอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็แสดงว่าท่านหั้งหลาย <c oughs> ไม่ได้มีใจเข้าถึงคือมีความเคารพในองค์สมเด็จพร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริง แล้วก็ไม่ได้มีหวังในความประพฤติดีประพฤติชอบจริง <c oughs> ถ้าจะบวชก็ามาก็ถือว่าศักแิ่ถอว่าบวช <c oughs> แต่ถือว่าเป็นการอยู่ในหมู่คณะเราก็ถือว่าเป็นการฝากเท่านั้น <c oughs> <c oughs> ไม่ใช่เนื้อแท้ของต้นหมายความว่าไม่ใช่เนื้อแท้ในฐานะทวีสาวกขงขององค์สมเด็จพระทศพล ดังนั้นคำบรรดาท่านทั้งหลายเมื่อฟังแล้วก็จดจำไว้เป็นอนดีและประพฤติปฏิบัติตามการประพฤติปฏิบัติตามก็หมายถึงว่าจำไว้ให้ได้แล้วก็ประพฤติตามนั้นควบคุมกำลังใจให้อยู่ในเขตของความประพฤติสิบห้าอย่างตามที่เยกล่าวไปแล้วนี้ แล้วก็จงเข้าใจไว้ด้ว่าถ้าเราประพฤติตามได้ตามแบบฉบับสิบห้าประการนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสมัารสรมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าท่านเป็นพระก็ยังไม่เรียกว่าพระยังเรียกว่าสมมติสงฆ์เป็นอนุว่าเรายังไม่ใช่พระแท้กัน นี่สำหรับเจรณาสิบห้านี้จะได้เป็นเครื่องวัดใจของท่านว่าท่านเองสมควรเป็นปูชนียบุคคลเบื้องต้นหรือไม่ถ้าว่าถ้าปฏิบัติได้ตามแบบฉบับคือในจรณะขึ้นได้แต่ความประพฤติสิบห้าอย่างนี้ถือว่าเป็นกัลยาในชนสมควรว่าจะเป็นปูชนียบุคคลเบื้องต้นได้ แต่ยังไม่ถึงความเป็นพระอ,อริยเจ้ารวมความว่าถ้าเราปฏิบัติได้ทั้งสิบผ้าอย่างนี้ครบถ้วนก็ถือว่าบางทีถ้าเราเผลอเราก็ยังลงนรกได้ถ้าเราไม่เผลอเราก็สามารถไปสวรรค์ไปพมทโลกได้แต่ว่ายังไม่เข้าเขตจุดอันดับเริ่มต้นคือปโสดาบัน ่งเป็นแค่จุดเบื้องตอนนี้ก็ขอทุกท่านต้องโปรดจำและเข้าใจปฏิบัติให้ได้ด้วยถ้าหากว่าปฏิบัติไม่ได้ก็ขอที่โปรดว่าทราบว่าท่านเองที่เกิดมาแล้วนี้รู้สึกว่าจะขาดทุนสำหรับเจร 15, ิญสิทธานี้ท่านแบ่งเป็นสามหมดด้วยกันสำหรับหมดต้นมีอยู่สข้อ คือ,อหนึ่งศีลสมถทาถึงพร้อมด้วยศีลสองอินทรีย์สังวสรสำรวมอินทรีย์สามโภชเนมนตอนอัญญูตารู้ความพอดีในการบริโภคอาหารสี่ชาคริยานิโยกประกอบความเพียรของของบุคคลผู้ตื่นอยู่นี่เป็นหมดที่หนึ่งสีข่ข้อ สำหรับหมดที่สองท่านเรียกว่าสัทธรรมมีเจ็ดข้อคือข้อห้าศรัทธาความเชื่อหกอิริความระาายแก่ใจเจ็ดอุตปะความเกรงกลัวผลกรงความผิดแปดพระหุสจัจความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากคือศึกษามามากจำได้มากเก้าวิริยะมีความเพีย สิบสติระลึกได้เสิยปัญญาความรอบรู้สำหรับที่กล่าววันนี้เป็นหมวดที่สองสำหรับหมวดที่สามที่กล่าวทานกล่าวว่าสำหรับหมวดที่สมนี้มี4ข้อด้วยกันไดกระชานในกระพวกรูปประชานเออดีสองปฐมชานชานที่หนึง่ง สิบสามทุติยฌานฌานที 2, 14, ่สองสิบสี 3, 15, ่ตัตยฌานฌานที่สามสิบห้าจตุติฌานฌานที่สี่นี่เป็นอนุวาสําหรับเจรณะสิบห้านีถ้าเราพิจรารณาแล้วทั้งสิบหา้าข้อสมเด็จปะสสมมาสัพุเธเจา้ายังไม่ได้สอนถึงความเป็นประสูตดาบันคือเข้าขั้นพระอริยเจา้า เป็นกิจเบื้องต้นที่พวกเราจะพึงต้องปฏิบัติคำว่าปฏิบัติในที่นี้ก็หมายถึงความว่าเรามัดระวังไม่ให้ใจของเราไปเบื่เกลื่อนกล้วกสิ่งที่เป็นอกุศลที่จะเป็นผลเป็นปัจจัยเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ได้แก่าบภูมิเป็นต้นต่อแต่นี้ไปก็จะขออิิบายเป็นข้อๆ ในหมวดที่หนึ่งข้อที่หนึ่งตังกล่าวว่นะมมาศีลและสมถทาทิงพร้อมได้ศีลคำว่าศีลบรรดาพระทั้งหลายก็ได้แก่พระวินยัยที่มาในพระปาฏิโมกข์แล้วก็มาทั้งนอกปาฏิโมกข์ที่เราเรียกกันว่าอภิสมาจารย์สำหรับสมณเณรก็ต้องปฏิบัติในศีลสิบให้ครบถ้วน แล้วก็มีเสกีวัดอีกเจ็ดิบห้ารวมเป็นแปดสิบห้าสิกขาบทสำหรับอุบาสกอุบาสิกาอันดับต่อันดับต่ำสุดก็จะต้องมีศิลห้าบริสุทธิ์นี่เป็นเรื่องสำคัญที่วเราจะต้องปฏิบัติกันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งคำว่าศีลสำหรับพระ บันดาพระท่างหลายที่ศึกษากันมามักจะมีความเข้าใจว่าอาบัตหรือว่าศีลที่เรารักษาเรามีทางแก้ตัวได้เว้นไม่แต่อาบัตประราชิกถ้าอาบัตประราชิกต้องห่แล้วต้องขาดจากความเป็นพิสุสำหรับสังฆารดิเศษไม่ต้องหนแล้วต้องอยู่กรรมจึงจะพ้น แล้วก็บัตรนอกนั้นถือว่าเป็นอบัตรประเภทเบามาต้องคนแ,แล้วเราเทศนาบัตรแล้ว่ออาปลงบัติก็าหายความจริงได้ว่าวท่านนังหลายมีความรู้สึกอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าจะสงสารองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากทั้งนี้เพราะใดเพราะว่าสีขาบททุกสีขาบท ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำสั่งสอนให้เราละเวน้นคำว่าสีนี่เป็นคำสั่งสำหรับธรรมะเป็นเครื่องปฏิบัติท่านนี่ว่าคำสอน <c oughs> คำสั่งนี่ก็หมายถึงว่าสั่งให้เราละไม่ประพฤติตามนั้นไม่ไม่ละเมิดสิ่งใดที่ทรงห้ามไม่เราจะไม่ละเมิดทุกอย่าง <c oughs> อนนีถ้าเราเมื่อสิขาบทใดสิขาบทหนึ่งตามที่ท่านสอนกันมาบอกว่าแสดงบัตรตกสำหรับพระต้องระมัดระวังให้มากเพราว่าพระก็ดีนเองก็ดีนี่บรรดาท่านพุทธบริสัตทั้งหลายถือว่าเป็นปูชนียบุคคลเป็นคนที่ชาวบ้านกลับไหว้บูชา ก่อนที่เราจะมาบวชปิดามารดาเราต้องไหว้ท่านญาติผู้ใหญ่มีปู่ย่าตายายเป็นต้นเราต้องไหว้ทัน <c oughs> นี่การอ,อุปสมบทรบรรยชาท่านถือว่าเป็นสามัญผญลเออเมื่อบวชเข้ามาแล้วคนที่มีฐานะต่ำมาก่อนแล้วมีศักดิ์สีต่ำแล้วมีตระกูลต่ำก็ตาม เมื่อบวชขึ้นมาแล้วย่อมมีสภาวะเสมอกันจัดวิปริสากยยุบุท้าจินอรถคนที่เราเคยไหวท้ท่านท่านก็กลับไหว้เรานี่เวลาใครที่กะยาของมาให้แทนที่เราจะไหว้ผู้ให้ผู้ให้ก็ไหว้เราจุดนี้แหละบรรดาท่านเพื่อนที่สุสมณีทั้งหลาย ที่จะทำให้เราลงนรกง่ายทั้งนี้เพราะไดเพราะว่าถ้าเราทำตัวไม่สมควรเกินการเคารพสการะของปวงชนนั่นก็แสดงว่าเราอักตัญยูแต่องค์สมเด็จพระทศกุลบรมศาสตร์สนาสัมมาสัพพุทธเจ้าตามพระบาลีที่เรียว่าเทนะหมายถึงว่าหัวข้ามย คือเขาโมยเอาเพกของพระอรหันต์มาใช้หลอกลวงชาวบ้านให้ชาวบ้านเขาสักการะเขาไหว้เขาบูชานำของมาให้คิดว่าเราเป็นคนดีนี่มว่าแต่สิขาบทแต่ละสิขาบทอย่างเช่นเสขิยวัตที่เรียกว่าเป็นอวบถุกกฎบางทีเราจะคิดว่าเป็นสิขาบทเล็กน้อย <c oughs> ละเมิดแล้วไม่มีโทษข้าความจริงคำว่าบัตรแปลว่าการต้องมันชนกับความชั่วเขาถ้าเราไม่ชนกับความชั่วเขา้าเราจะเป็นคนดีหรือว่าเราจะเป็นคนเลวเมื่อเราชนกับความชั่วความชั่วมันอยู่ที่ใจเราเพราะชั่วใจมันเลววาจามันก็เลวกายมันก็เลว เมื่อความเลวเข้ามาถึงเราเราจะเป็นคนดีหรือเราจะเป็นคนเลวเจอเป็นบุคคลที่ควรับการสรการะบูชาแก่เขาบรรดาปวงชนทั้งหลายไหมทุกคนก็อาจจะตอบได้ว่าเราไม่สงคนที่จะสจการะบูชาเขาบุคคลทั้งหลายเะนันในเมื่อเราไปรับสการะบูชาเขาปวงชนทั้งหลายเข้าเป็นยังไง นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องไปนรกกันแนะ่ฉะนั้นสิขาบททีงสิขาบทที่กล่าวว่าเทศนาบัตรหายนะั่นไม่เป็นความจริงอาบัติที่เราต้องแล้วเหมือนกับเราถูกปักเป้ากัดเนื้อมันแหว่งลงไปการเทศนาบัตร ก็เป็นการสแสดงตัวว่าอาการอย่างนั้นเราจะไม่ทําอีกเราจะไม่พูดอีกเราจะไม่คิดอีกคือเราจะไม่คิดจะทําอย่างนั้นเราจะไม่พูดแบบนั้นเราจะไม่ทำทำแบบนั้นเป็นอันว่าส่วนที่เสียมันก็เสียไปแล้วนี่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการเทศนาบัตรในสมัยปัจจุบัน ยิ่งมีความเลวสามมาถไม่รู้ว่าแสดงอาบัติกันเพื่ออะไรการเทศนาบัติหรือการแสดงอาบัติก็เป็นการสารภาพบาปตามแบบฉบับที่คลิกเขาทำกันแต่ว่าเราทำกันมาก่อนทำสารภาพบาปในที่นี้ก็หมายความว่าเราไปทำความชั่วอะไรมาถ้าเราอยู่มาเวยกันเป็นคณะสงฆ์ก็ต้องประชุมกันเป็นคณะสงฆ์ <c oughs> แล้วละกายความชั่วร้ายความผิดที่เราทําไว้ว่าเวลานี้เราไปทําผิดอะไรเข้าได้คิดยนนอ,าาอ,คอย่างนั้นในตอนท่านได้กล่าวว่านาปุในวังกฤิสามิกระผมจะไม่ทําอย่างนี้อีกนาปุในวังพาดิสามิกระผมจะไม่พูดอย่างนี้อีกนาปุในวังจินทยิสามิกระผมจะไม่คิดอย่างนี้อีก นี่เพ่งเป็นงการสแสดงที่สนามบัดก็จะทราบได้วา่า <c oughs> ความชั่วเป็นความชั่วอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไม่ทําความชั่วอย่างนั้นต่อไปจะสร้างความดีเพื่อเป็นการทดแทนหรือชําระหนี้ความชั่วสมัยความวาชั่วนะี่ยมันชั่วแล้วแต่เราจะทําความดียิ่งขึ้นไปแล้วจะไม่ทําความชั่วอย่างนั้นต่อไป นี่เป็นอันคาว่าศินนสมาธาถ้าเราละเมิดมันก็มีแต่ความเด็ดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระถ้าเราละเมิดสิกขาบทในสี่สิกขาบทตน้นเป็นน้ำบัดปราชิกอันนี้โทษหนักมากทำสังฆกรรมต่างๆให้เสียหมดตัวเองอยู่ในสภาพที่ไม่เป็นพระไปกินกับพระไปนอนกับพระไปนั่งร่วมกับพระนั่งอาศานะเดียวเสมอกับพระ ยานี้บาปกินตลอดทุกเวลาตายแล้วก็มีหวังเอเวจีมหานรกสำหรับสมณเนรถ้าเราเมิดสิงก็ดีปรามาจคือว่าดูถูกดูหมิน่นแสดงความไม่เคารพในพระธนรตรัยก็ดีก็เป็นอันว่าขาดจากสภาวะของสมณเนรถ้ายังทรงเพศนเป็นสมณเนรอยู่ ก็จะพบกับความทุกข์อย่างหนักเวลาที่เรามีสภาพทรงสภาพอยู่อย่างนี้ก็จะหาคนเคารพนับถือไม่ได้แล้วต่อก็จะมีแต่การถูกกล่าวนินทาว่าร้ายเสียสีต่างๆมีแต่คนลงโทษไม่กัดศาสนาคบหาสมาคมชาติปัจจุบันก็มีความทุกข์ในสัมปรายภพก็มีความทุกข์มากขึ้น ในเรื่องสําหรับสาหรับโทษในการละเมิดพระวินัยนี่บรรดาท่านทั้งหลายจะทราบชัดในเรื่องที่จะกล่าวถึงไตรภูมิไตรภูมิถ้ามีโอกาสจะนำมามาบรรยายให้ท่านฟังโดยละเอียดจะได้ทราบวัดไว้ว่าถึงโทษและคุณที่ทําความชั่วและสร้างความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีนสมัมมา <c oughs> ทาการถึงพร้อมในศีลบางทีบรรดาพิสุสมณเณทั้งหลายอาจจะคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นชาวบ้านง่ายอยู่เพราะว่าสีขาบทน,น้อยนี่สำหรับพิสุสมณเณคิดว่าสีขาบทมากทำยังไงเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ได้ ถ้าเราจจประสงค์สินให้บริสุทธิ์จริงๆสำหรับพิสุทธิ์สมณเนเราก็ต้องเป็นผู้มีสติสมบูรณ์และก็มีสัมปชัญญะอยู่ด้วยจําพัมบาลีวิสุน่ึงว่าอัตนาจทยยตานังจงเตือนตนได้ตนเองนี่ก็หมายความว่าสิขาบทที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงห้าม มีอะไรบ้างเราทำหมดทุกอย่างคำว่าทำหมายความละเว้นทุกอย่างท่องให้ได้จำให้ได้คิดไว้เสมอไม่ลืมตัวถ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์อย่างนี้ความจริงคนที่ไม่ใช่พระอาหารหันต์ เพื่อพระที่ไม่ใช่พระระหันต์จะถือว่าเป็นผู้มีสติสมบูรณ์จริงๆไม่ได้แต่ต้องอาศัยระมัดระวังมีความภาคเพียรนึกไว้เสมอว่าสิขาบทใดบ้างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเรียกว่าสั่งห้ามไม่แไม่กระทำตามนั้นเราไม่ทำถ้าเกรงจะลืมไปก็ถือนวากวาดไว้สักเล่มหนึ่ง ในการศึกษาในศีลตามที่ศึกษากันมาโดยมากมักจะหาทางหนีกันมากกว่าทางสู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาครูบาอาจารย์มักจะสอนว่าอาบทสิกขาบทนี้เป็นสิกขาบทเบาหลีกเลี่ยงแบบนี้ได้หลีกเลี่ยงแบบนั้นได้ถ้าเรื่องนี้ผมเห็นว่าไม่เป็นการสมควร เราย่อมก็ต้องการความการหลีกเลี่ยงจากสิขาบทต่างๆเราก็ไม่ควรจะมาบทเป็นพระเป็นเนน <c oughs> เพราะว่าเราไม่สามารถจะทรงตนอยู่ในฐานะปูชนียบุคคลได้เป็นอันว่าเราเลวเกินไปกว่าที่จะทรงผ้าขาสาวพัดฉะนั้นของบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีนทั้งหลาย ทำว่าศีลสมาธิเป็นจุดต้นที่มีความสำคัญอย่างยิ่งถ้าเรามีศีลไม่บริสุทธิ์ที่อย่างเดียวก็ชื่อว่าการบวทเข้ามาคราวนี้เราไม่มีความดีอะไรเลยหากว่าท่านจะถามว่าเราจะเริยนสมาธิหรือวิปัสสนาญาณมีดีอยู่แล้วทำไมจะไม่คุ้มครองบ้างหรือ ก็ต้องขอตอบว่าศีลเป็นธรรมะหยาบที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่สอนของหยาบหยิบง่ายถือง่ายเรายังหยิบไม่ได้เรายังถือไม่ได้เรายังรักษาไม่ได้แล้วก็การเจริญสมถะภาวานาวิปัสนาภาวนาที่ไดงกล่าวว่ามีผลมันจะมีผลตรงไหนรวมความแล้วไม่มีอะไรเป็นผล ก็อ,อะไรเพราะว่าของหยารักษาไม่ได้สมาธิเป็นของละเอียดปัญญาวิปัสนาญาณเป็นของละเอียดจะมาได้ยังไงกันดังนั้นยิงขอบรรดาเพื่อนพิสุ์สมเนธนทุกท่านจงระมัดระวังให้มากใช้สติสมัชัญญาให้สมบูรณ์ถือตำราคือพระวินัยไว้เป็นปกติอย่าท่านลงตนว่าเป็นคนรู้แล้ว อย่าท่านลงตนว่าเป็นคนบวชนานบวชนานนะบวชดีมีประโยชน์ถ้าบวชเร็วมเร็วมันก็ไรประโยชน์มากท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาญาติโยพุทธบริษัท <c oughs> สินห้าพการของท่านที่จะสมบูรณ์แบบได้ก็ว่าใสพรมวิหารสี่คือจิตมีความเมตตาปราณีเป็นปกติไม่คิดประทสษร้ายบุคคลอื่น ข้อดีสองมีความสงสารปรารถนานในการเกื้อคุณบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้มีความสุขข้อทีสามจิตไม่มีอารมณ์อิจฉาดสุสยาบุคคลอื่นสี่วางเฉยเมื่อกดข้อกรรมขึ้นมาถึงตนสำหรับพมีหาสรสี่นี้พิสุสมมณเณรมีความจำเป็นอย่างยิง่งจะต้องปฏิบัติไปจำใจ ถ้าท่านนั้นหลายขาดพรมีหารสี่รายการนี้แล้วก็เป็นอันว่าท่านหาความดีอะไรไม่ได้ทั้งน,นี้เพราะอะไรเพราะว่าความชั่วมันจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ใจเป็นปัจจัยของท่านให้เกิดความทุกข์ความทุกข์ก็จะมีทั้งในปัจจุบันและสัมภาระพบท่านที่มีศีลไม่บริสุทธิ์ย่อมมีความเดือดร้อนอยู่เสมอ จะหาความสุขกายสุขใจอะไรไม่ได้เลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะภาพพื้นในความดีประเภทหยาท้าไม่สามารถจะรักษาได้ก็เป็นเมื่อเรารักษาความดีไม่ได้ความชั่วมันก็เข้ามาทิ้งใจใจชั่วมันก็สั่งให้กายทําชั่วสั่งให้วาจาทําชั่วเมื่อความชั่วอยู่ที่ไหนความทุกข์มันก็อยู่ที่นั่นถ้าเราสาหรับวันนี้ การแนะนําในด้านจริยะจรระคือความประพฤติที่มีความสําคัญที่เราท่านหลายจําเป็นที่จะต้องปฏิบัติให้ครบถ้วนก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อทีนี้ไปพระบรรดาท่านหลายตั้งใจศึกษาถ้อยคําที่จะพึงประพฤติปฏิบัติในศาสนาพระองค์สมเด็จพระสงสวัสดิโสภาค ในจริยธรรมที่ว่าด้วยพระสูดาบันแต่ว่าในขณะที่ท่านจะฟังอยู่นี้นั้นท่านจะอยู่ในสภาวะอย่างใดก็ได้นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ก็ได้เป็นได้เพียงให้รักษากำลังใจให้เป็นปกติ <c oughs> ให้เป็นไปตามคำแนะนำที่ในแนะนำไว้เท่านั้นแล้วต่อที่นี่ไปขอมันดาท่านหลายโปรดตั้งใจสดับ